เป็นความตั้งใจครับแล้วมาบอกข่าวจะตั้งทีมและกองทุนขึ้นมาจริงๆ จะช่วยให้เกิดสิ่งต่างๆที่ดีมากๆขึ้นในสังคมไทยในภาพรวมจริงๆภาพมันเป็นอย่างนี้ครับคือคนเราเนี่ยสามารถไปเข้าถึงคุณค่า แล้วไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้นะครับคนเราครับสามารถมาร่วมกันมาคุยกันแบบดีๆนะ แล้วไปเข้าถึงคุณค่าร่วมกัน แล้วสามารถไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้ เรียนรู้ เติมเต็มความรู้ความสามารถทักษะฝีมือและคุณค่าไปตามลำดับ แล้วชีวิตดีขึ้นได้นะครับจะไปตั้งกลุ่มตั้งชุมชนหน่วยงานครอบครัวอะไรของตนเองเนี่ยก็สามารถทำได้ สิ่งที่ผมขอคืออะไรครับ ขอร้องให้บอกต่อวิดีโอนี้ผมหน่อย เพื่อที่ว่าสิ่งนี้เนี่ยจะไปถึงถึงคนที่จะทำและทำได้แต่หัวใจที่สำคัญที่สุดด้วยตนเองก่อนโอ้โหมันคืออะไรครับผมอธิบายพอให้เห็นภาพเลยนะครับ เด็กไปเรียนอยากไปเรียนด้วยตนเองกับถูกบังคับทำเป็นมันเป็นยังไงครับ ตั้งใจจะทำการบ้านด้วยตนเองแล้วทำการบ้านด้วยตนเองจนติดเป็นนิสัยเทียบกับคนไม่ทำการบ้านผลเป็นยังไงครับผมเคยเจอด้วยนะครับคนที่ตอนเรียนเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนเขาเรียนไม่เก่งหรอกแต่พอจบมาเขารู้ตัวว่าเขาเรียนไม่เก่งเขาขวานขวายด้วยตนเองก็คือไปตั้งใจหาความรู้หาช่องทางในการทำมาหากินโอ้โหคนนี้ก็เป็นเศรษฐีได้เหมือนกันอ่ะมีปรากฏนะครับเข้าไปทำอะไรนะเปิดร้านอ่ะขายสมาร์ทโฟนช่วงที่มันบูมอ่ะเขาก็ได้รายได้ดีแล้วเริ่มมีคู่แข่งเยอะเขาไปทำร้านส้มตำผมไม่เคยเจอตัวนะครับแต่มีคนเล่าให้ฟังก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรแปลว่าอะไรครับไอ้คำว่าด้วยด้วยตนเองก่อนเนี่ยมันเหมือนปมที่อยู่ในจิตใจมันเกิดขึ้นกับความรู้สึกของเรา มันเกิดขึ้นกับสมองเกิดขึ้นกับระบบประสาทมันเกิดขึ้นกับกลุ่มคนหรือครอบครัวที่ไปทำดีได้ด้วยตนเองมันจะกลืนกันไปมันจะกลายกันไปมันเป็นปมจริงนะมันเป็นเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่มันงอกงามได้แปลว่าอะไรครับทุกท่านครับถ้าใครก็ตามนะครับที่กรุณาครับบอกต่อวิดีโอนี้ไปแล้วเห็นชัดเจนว่าเออมันเป็นไปได้นะที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะครับแล้วไปหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาครับมาฟังวิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบห้าผมตั้งใจที่จะบอกต่อเพื่อเพื่อให้พวกเรานะครับที่สนใจเนี่ยไปพิมพ์เลยนะครับใน YouTube เออย้อนกลับไปดูหมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หน่อยสิ ไปดูหมายเลขหนึ่งร้อยแปดหน่อยสิวิธีการง่ายๆคืออะไรครับไม่ใช่ว่าไปดูจากวิดีโอหมายเลขหนึ่งนะครับคือถ้าขยัน อดทนพอก็ทำได้ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูด แต่ค้นพบแล้วจริงๆทั้งหมดมันอยู่ที่การเริ่มต้นหัวใจสำคัญของมันคืออะไรครับด้วยตนเองหลุมพรางคืออะไรครับหลุมพรางเคยได้ยินไหมครับ อ่าลูกตั้งใจเรียนนะ โตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคนอ่าเห็นแล้วอ่ะอยากได้เงินอยากสำเร็จอยากได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้น อยากมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ ทุกท่านครับไม่ผิดนะครับฝั่งนี้เนี่ยฝั่งที่อยากมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยากมีเงินอยากประสบความสำเร็จไม่ผิดครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราอาจจะละเลยไป ก็คือฝั่งที่เรียกว่าการเข้าถึงคุณค่า คุณค่าคืออะไรครับเฮ้ย เรารู้สึกเราอยากทำมัน เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เรารู้สึกนะครับความรู้สึกคือคุณค่า ความรู้สึกที่ดีความรัก นะครับสิ่งเหล่านี้คือคุณค่า ความรู้ความสามารถ ทักษะฝีมือ โอ้โห ทุกท่านครับ เราอยากรวยเคยเห็นไหมครับคนที่อยากรวย อยากมีอำนาจ แต่ไม่ได้ใช้ทักษะฝีมือเขาก็ใช้แหละ แต่มันเป็นทักษะฝีมือในทางที่ผิดผลเป็นยังไงครับอันนี้ตอบเองครับ จุดเริ่มต้นในการเข้าถึงคุณค่าง่ายที่สุดคืออะไรครับ ด้วยตนเองครับ หยิบกระดาษปากกาขึ้นมาได้เลยครับแล้วฟังวิดีโอตั้งแต่หมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไล่ไปตามลำดับผมว่านะครับ อ่ะเอาแบบพูดเผื่อไว้ผมว่าห้าสิบวิดีโอเนี่ย ก็จะเริ่ม ไปเข้าถึงคุณค่ามันไม่ง่ายหรอกครับไปดูประวัติคริสเตียโนโรนัลโดมันไม่ง่ายทุกอย่างมีจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้สิงคโปร์ไปเริ่มจริงๆ เขาจับจุดได้ดีว่าเออเราต้องพัฒนาที่การศึกษาการพัฒนาคนนี่แหละ ต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อรวมพลังใจของคนสิงคโปร์ เราไปเริ่มจริงแล้วไปต่อได้ดียิ่งขึ้น จนกลายเป็นประเทศสิงคโปร์ทุกวันนี้นะครับประเทศจีนจุดเริ่มต้นคืออะไรครับ พัฒนาพัฒนาจนแบบ ผลิตได้เองทำได้เองนะครับ โอ้โหพัฒนาไปตามลำดับจนเป็นประเทศจีนทุกวันนี้ ประเทศญี่ปุ่นครับเขาก็มีจุดเริ่มต้นเหมือนกัน มีการยกระดับพัฒนาเหมือนกันวิทยาการที่ก้าวล้ำโอ้โห จนกลายเป็นประเทศญี่ปุ่นทุกวันนี้ผมไม่ได้พูดถึงประเทศผมพูดถึงพวกเราทุกคน นะครับที่จะไปจับจุดชีวิต ที่จะไปจับจุดชีวิตร่วมกันนะครับอย่างเช่นประเทศไทยของเราเนี่ย ถ้าถามว่าทำยังไงถึงจะเจริญล่ะ ท่านที่ดูวิดีโอนี้นะครับกรุณา บอกต่อวิดีโอนี้ไป แล้วเกิดการที่ ทำสื่อ ทำเป็นหนังเป็นละครเป็นการ์ตูนที่ดีแล้วเปิดโอกาสให้ญาติทั่วไทยให้พวกเราชาวไทยเนี่ย เป็นการดึงทรัพยากรบุคคลเข้ามานะครับมาคุยกันมาสื่อสารกันแบบสร้างสรรค์นะครับซึ่งก็ได้บอกไปหมดแล้วนะในวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้ว เกิดการ ตั้งอันนี้วิธีการเนี่ยก็บอกไว้หมดแล้วในวิดีโอต่างๆด้วยนะครับ แต่ถามว่าประเทศไทยจะเจริญได้ยังไงประเทศไทยนะครับก็คือการที่ประเทศไทยเนี่ยไปก่อตั้ง ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงขึ้นมาจริงๆ ไปก่อตั้งนะครับไปก่อตั้ง เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมาจริงๆแนวความคิดเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลคืออะไรครับก็คือ อยากให้คนเก่งฟุตบอลเนี่ยเขายังสร้างศูนย์ฝึกหัดสร้างระบบการฝึกหัดนักฟุตบอลจะพาบอลไทยไปบอลโลกก็ได้แต่การจะยกระดับพัฒนาประเทศไทยในทุกๆด้านเนี่ย เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลคนตั้งใจเดินเข้ามาละ มีบูธมีโซนมีกิจกรรมต่างๆรองรับอย่างเหมาะสมเป็นขั้นเป็นตอน ดีไหมล่ะ นะครับดีไหมล่ะถามตนเองนะครับประเทศไทยของเราผมฟังแล้วผมก็รู้สึกเออแปลกๆอยากพัฒนา อยากให้คนไทยเก่ง เอ ไอ ก็ไป ตั้งไว้เลยเสียค่าเรียนหลายแสนบาทนะครับแต่ ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปยกเลิกนะครับแต่ผมบอกว่า ถ้าบอกต่อวิดีโอนี้ไป ระดม พลังของคนที่มีกระจายเข้ามาเป็นทรัพยากรบุคคลเนี่ยนำไปสู่การสร้าง ศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงขึ้นมาจริงเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมาจริง คนที่ตั้งใจเดินเข้ามาอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่จะมีขั้นตอนมีวิธีการให้พร้อมกับเป็นคนเก่งดีใจบุญด้วย มีทั้งความรู้ความสามารถพร้อมกับมีภูมิคุ้มกันในตนเองภูมิคุ้มกันคืออะไรครับ ไม่ตกไปในที่ชั่วได้ง่าย ไม่ทำร้ายคนอื่น พร้อมกับ ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองผู้อื่นและสังคมบ้านเมืองได้ด้วย นั่นแหละครับเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลจากนั้นครับชุมชนพลังดีชุมชนโครงข่ายพลังดี จากนั้นครับ กองทุนที่จะไปส่งเสริมสิ่งต่างๆที่ดีให้กับสังคม smart home smart farm ระบบครบวงจรระบบครบวงจรพึ่งพาตนเองที่ดียิ่งขึ้นระบบครบวงจรที่จะดึงทรัพย์จากพระอาทิตย์มาใช้ ส่งมอบโลกที่ดีเนี่ยให้กับรุ่นต่อๆไปโลกที่ พี เอ็ม สองจุดห้า จะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป ขยะในทะเลวิถีที่ทำทำสงครามกันรูปแบบต่างๆสงครามแบบใช้อาวุธสงครามทางเศรษฐกิจ สงครามการเมือง สงครามข้อมูลข่าวสารสงครามจิตวิทยา ชั้นเชิงรูปแบบต่างๆ แน่นอนผมไม่ได้บอกว่าจะไปห้ามมันแต่ผมบอกว่าพวกเราที่กรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ไป ด้วยตนเองก่อน เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราเกิดมา เราได้รับการเลี้ยงดู เราเรียนหนังสือเราทำงานเราใช้ชีวิต ผูกมัดรวมกันเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ มันเป็นการจับจุดที่ดีไหมมันคือการเริ่มต้นและไปต่อที่ดีของชีวิตไหม การที่หยิบกระดาษปากกามาแล้ว เข้าถึงคำว่าด้วยตนเอง เข้าถึง บรรทัดที่สามก่อน เป็น หัวใจหลักเลยนะครับทำแค่สามข้อนี้กระจ่างแค่สามข้อนี้เอ้ย การจับจุดได้ดีเนี่ยถ้าผมบอกว่ามันเหมือนการออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อแข็งแรงอ๋อการที่ด้วยตนเองไปหยิบกระดาษปากกามาแล้วมาจดจากนั้นเนี่ยไปฟังวิดีโอไล่ย้อนกลับไปตามลำดับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เออ เราจับจุดชีวิตเราเริ่มต้นชีวิตที่แบบดีจริงๆของเราได้อะ ทุกท่านครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับ ผมเป็นพวกที่ขอพึ่งขอพึ่งอะไรครับ มองไปแบบนึกไปทั่วประเทศไทยเลย คนเรา ไปทยอย จับจุดได้ดีเริ่มได้จริงไปต่อได้ดียิ่งขึ้นเป็นทักษะเป็นคุณสมบัติประจำตัว แล้วไปเข้าถึงคุณค่าก่อน แล้วค่อยไปสร้างความสำเร็จเนี่ย เข้าถึงคุณค่าก่อนนะครับตัวคุณค่าก่อน แล้วค่อยไป สร้างความสำเร็จ นี่แหละครับทุกท่านครับ เข้าถึงคุณค่าก่อน แล้วค่อยไปสร้างความสำเร็จมันกลับด้านนิดนึงเนาะโอ้อยากสำเร็จอยากอะไรได้จังเลยแต่ บางครั้ง กลับไปเข้าถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคุณค่า ไปจับจุดด้วยตนเองเลยแต่ถ้าถามว่าจับจุดคืออะไรครับ เราเริ่มต้นเราพึงพอใจเรามีความรู้สึกดี กับตอนนี้ของชีวิตได้หรือยัง ผมไม่บอกว่าเออต้องไปเสแสร้งนะครับแต่เราไปเคลียร์อะไรบางอย่าง จนเราสตาร์ทได้จากสภาพจริงๆของเราผมหวังพึ่งพา การที่แต่ละคนนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับไปเข้าถึงคุณค่าแบบนี้เราไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้ด้วยตนเอง แต่ ใจเสาะใจเสาะกว่านั้นก็คือผมเนี่ยใจเสาะนะครับ อยากจะเจอใครสักคนเราไม่เก่งทุกด้านนะครับ แต่การที่เราผสมผสานความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายร่วมกันเข้าถึงคุณค่าร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆเนี่ย มันได้ง่ายกว่า มันมันมีอะไรบ้างนะครับโอ้โหลองไปเติมเองนะครับวิดีโอนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะให้เป็นวิดีโอแนะนำ เพื่อที่จะได้ไปเริ่มต้นด้วยตนเองหวังพึ่งพาแบบอย่างชุมชนพลังดีที่เกิดขึ้นจริง การช่วยเหลือกันจริง ชุมชนโครงข่ายพลังดีที่เกิดขึ้นจริง หวังพึ่งพาครับผู้ใหญ่ใจดีของประเทศไทยในการที่จะไปตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการขึ้นมาจริงๆเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมาจริงๆชุมชนโครงข่ายพลังดีขึ้นมาจริงๆกองทุนที่จะไปส่งเสริม smart home smart farm ระบบครบวงจรและวิถีทั้งปวงที่ดีขึ้นมาจริงๆผมหวังพึ่ง ซึ่งจะได้พึ่งได้คืออะไรครับ ช่วยกรุณาบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยได้ไหม วิดีโอนี้แหละนะครับ บอกต่อ วันละครั้ง บอกต่อสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งหรืออย่างน้อยสุดปีละครั้งก็ได้ครับ ให้วิดีโอนี้ยังคงอยู่ ในสารบบของ YouTube แล้วพวกเราก็จะได้สามารถที่จะ ไปเลือกดูได้นะครับพวกเราคืออะไรครับผมมองว่าทุกคนเป็นญาติเกิดมาเนี่ยต้องตาย นะครับเราจะเจออะไรดีๆแล้วเราไปทำร่ำรวยคนเดียวก็ได้ แต่ทุกท่านครับ อ่านวิเคราะห์สถานการณ์ในภาพรวมแล้ว ผมอ่านวิเคราะห์สถานการณ์ในภาพรวมถึงเวลาแล้วครับที่คนเราเนี่ย เออเราจะออกจากการ ใจอ่ะอยากได้เงินอยากสำเร็จ ทำยังไงก็ได้ให้ได้เงิน กับ ฝั่งหนึ่งเอ้ย หาจุดเริ่มหาความกระจ่างให้กับตนเองไปเข้าถึงคุณค่าตามลำดับ โอ้โห บอกไปแล้ว <laughs> แล้วก็จะบอกในวิดีโอนี้แหละนะครับในวิดีโอหมายเลขร้อย ร้อยยี่สิบหกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการสั้นๆนะครับส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะอธิบายทั้งหมด ในจุดสำคัญเท่าที่จะอธิบายได้ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักอธิบายนะครับ แต่เจอแล้วจริงๆดูวิเคราะห์สถานการณ์ในภาพรวมแล้วมองโอกาสมองความเป็นไปได้แล้ว ขอร้องให้บอกต่อวิดีโอนะครับไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับทุกคนจะต้องไปเข้าถึงคุณค่าร่วมเข้าถึงคุณค่าร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมสร้างสรรค์แบบอย่างร่วมสร้างเครื่องมือกลไกไว้รองรับญาติที่สนใจจะก้าวไปสู่ ชุมชนโครงข่ายพลังดีอะไรดีๆก็แล้วแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับ แต่ที่ขอคืออะไรครับ ขอให้บอกต่อวิดีโอ ทั้งหมด ด้วยตนเองก่อนนะครับไม่ใช่การบังคับนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเออ มันโอเคนะโอ้โห มันยอดเยี่ยม ลุย เข้าถึงคุณค่าก่อนเออ เผลอมาทั้งชีวิตสมองเรานี่เครียดคิดเครียดวิถีมันเครียดบางทีมันบิดเบี้ยวด้วยเออมีเงินน่ะ มีเงินก็ดีแล้วอ่ะแต่โกหกเป็นเป็นไฟเลยนะครับเห็นชัดเจน โอ้โห แล้วจะนำพาพวกเราไปทางไหน ถึงเวลาแล้วครับ ท่านต้องบอกว่าเอ้ย ถึงเวลาแล้ว ที่จะบอกต่อวิดีโอนี้ ถึงเวลาแล้วที่ไปเข้าถึงคุณค่าเป็นความรู้สึกในใจท่านเองนะครับเราจะปล่อยให้คนที่แบบเออฉันมีเงินเยอะ พูดอะไรไปก็ มันมันไม่จริงอ่ะ แต่เพราะอะไรครับ เงินที่ได้มานั้นอาจจะไม่ได้มาจากการเข้าถึงคุณค่าที่ดีจริงๆก็ได้ นี่แหละ คือจุดที่สำคัญนะครับผมไม่ได้ ไป เขาเรียกไปเอาชนะไปจับผิดแต่ผมบอกว่า มันคือชีวิตพวกเรากันเอง สถานที่หนึ่งซึ่งปล่อยสารพิษเข้าไปในอากาศ ลงไปในน้ำลงไปในทะเล ลงไปในดิน กระทบ ต่อทุกชีวิตไม่ใช่แค่ชีวิตคนผมไม่ได้บอกว่าให้คนที่ทำในทางที่จะส่งผลเสียต้องเปลี่ยนแปลงแต่ผมบอกว่าบอกข่าวให้ผมหน่อยเพราะเมื่อคนเราเนี่ยไปจับจุดได้โอ้โหทุกอย่างเริ่มต้น จากการดูภายใน จากการมาสัมผัสความสงบสุขก่อนจากการที่จะเลิกคิดมากเลิกคิดวุ่นวายก่อน ซึ่งทั้งหมด ออกแบบมา เริ่มต้นด้วยตนเอง ปมนี้นะครับปมด้วยตนเองสิ่งที่อยู่ในสมองสิ่งที่อยู่ในจิตใจสิ่งที่เป็นความเคยเป็นความคุ้น ดีได้ด้วยตนเองเนี่ย ผมขอพึ่งพา ได้ไหมครับ จะพึ่งได้ <laughs> มันก็หนีไม่พ้นอ่ะ ต้องบอกต่อแนะนำวิดีโอหมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหกจริงๆนะครับผมก็จะพยายาม สองวิดีโอนี้แหละนะครับแต่วิดีโอที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดผมก็สบายๆนะ ขอบพระคุณครับ